ไฟถนน ufo Solar Cell สองพัน วัตต์ รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมฟังก์ชันพิเศษ สั่งเปิดปิดไฟในตอนกลางวันและตอนกลางคืนได้ แบตอึดแบตทนทานอยู่ได้นานถึงเช้า ครับเจ้าไฟถนนโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับ ufo นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของตัวโคมนะครับ ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีช่องไฟนะครับทั้งหมด สิบ ช่องนะครับทั้งหมด ห้า ด้าน ห้า ทิศทางนะครับ เม็ดไฟทั้งหมด หกร้อย เม็ด แอล อี ดี นะครับ ชิปเซตเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับให้ความสว่างสูงนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่นะครับ สองหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับให้ความสว่างตั้งแต่หัวค่ำยันเช้านะครับตัวนี้นะครับ วัสดุนะครับทำจากพลาสติก เอ บี เอส นะครับแล้วก็จะมี ตัว เปิดปิดนะครับ เปิดปิด on off อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้มือกดสวิตช์ on นะครับ ไฟก็จะติดนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เจ้าตัวแบตเตอรี่นี้นะครับก็จะมีความจุ สองหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ความจุเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้ให้แบตมาเต็มเลย สามารถที่จะอยู่ได้ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการให้ไฟสว่างถึงเช้านะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น ตัวช่องใส่เสาไฟนะครับ เสาไฟตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้เป็นเหล็กแป๊บก็ได้นะครับ หรือจะเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ เราเอามา adapt เอานะครับ ก็ขนาดก็จะอยู่ที่วงในนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็วงนอกนะครับ อยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ใช้ได้ สอง ขนาดเลยนะครับ ถัดมาก็จะมีช่องใส่น็อตนะครับ ตัวนี้ใส่น็อตได้ สาม ด้านนะครับ เราก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ตัวน็อตนะครับก็จะเป็น น็อตสกรูแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ แล้วก็จะมีฐานรีโมทมาให้นะครับ สอง อันนะครับ เป็นฐานขนาด เอ เอ นะครับ เอ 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 นะครับ สองก้อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรีโมทนะครับ เป็นรีโมทตัวนี้นะครับ สามารถที่จะปรับเปิดกลางวันได้ เปิดกลางคืนได้นะครับ แล้วก็ปรับเป็นออโต้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวโคมนะครับ ขนาด ห้าสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ หก โวลต์นะครับ กำลังไฟ ยี่สิบ วัตต์นะครับ สามารถที่จะรับไฟได้เต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดที่ใช้ไปนานๆแล้วนะครับ ก็ ให้ท่านทำความสะอาดตัวแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ ก็จะช่วยให้ ประสิทธิภาพในการรับแสงจะดีขึ้นนะครับ ก็ใช้ไปสัก สอง เดือน สาม เดือนนะครับ เราก็ นำลงมาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำนะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของโคมไฟด้วยนะครับ ตัวนี้ การใช้งานนะครับก็ ปุ่ม on off จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ เราก็กดไปที่สวิตช์สีเขียว on แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี้ไฟจะติดนะครับ จะเป็นระบบ ติดกลางวันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเราปิดนะครับ จริงๆเรากดครั้งเดียวไฟก็จะเป็นออโต้นะครับ เราก็เอาขึ้นเสาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสว่างจริงตอนกลางคืนครับ แล้วก็รีวิวการใช้งานจากลูกค้านะครับ ว่าจะสว่างขนาดไหนนะครับ ไปดูกันนะครับ ในส่วนของการใช้รีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ โดยจะสามารถกดเปิดนะครับ ในตอนกลางวันได้นะครับ โดยเรากดไปที่ปุ่ม on นะครับ ปุ่ม on ตรงนี้นะครับ ปุ่ม on นะครับ ปุ่มนี้นะครับ นะ เราก็กดไปที่ตัวไฟนะครับ นี้นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ติดในตอนกลางวันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้ว ก็ถ้าเราจะสั่งปิดแล้วก็กด off นะครับ off ปุ่มสีแดงนะครับ แล้วก็กด on ได้เลยนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้นะครับจะสามารถเปิดไฟได้ในตอนกลางวันนะครับ โดยที่ไม่ต้องเซ็นเซอร์ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะกลับสู่โหมดเซ็นเซอร์เหมือนเดิม เราก็กดมาที่ auto นะครับ ไฟก็จะดับในตอนกลางวันนะครับ และตอนกลางคืนไฟจะติดเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่มอื่นๆนะครับ ก็จะมีปุ่ม สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม ตั้งเวลานะครับ ก็คือให้ไฟสว่างคงที่นะครับ ไฟสว่างคงที่อยู่ที่ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ พอเลยเวลาไปแล้วนะครับ ไฟก็จะเข้าสู่โหมด auto นะครับ เป็นเป็นโหมดเซนเซอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงนะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะใช้ในกรณีไหนก็คือถ้าปุ่มลดแสงนะครับ ก็ในกรณีที่วันไหนที่ฟ้าครึ้มนะครับ ไฟรับแสงไม่เต็มที่นะครับ เราก็สามารถที่จะ กดปุ่มหรี่แสงนะครับ เพื่อให้ไฟสว่างถึงเช้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ เจ้าไฟของเรานะครับ ufo รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่สว่างสุดนะครับในทุกรุ่นเลยนะครับ ด้วยคุณภาพแบตเตอรี่นะครับ สองหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ สามารถอยู่ได้ถึงเช้านะครับ แล้วก็ เม็ดไฟนะครับใช้ชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ ความสว่างสูงนะครับทำให้ความสว่าง ได้พื้นที่เยอะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะนะครับสำหรับ คนที่อยู่รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทโรงแรม แล้วก็ตามไร่สวนนะครับ แล้วก็ตามลานมันลานตากข้าวนะครับ แล้วก็ตามโรงงานนะครับ ถนน สวนสาธารณะนะครับ เหมาะมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เว็บไซต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ